ฟักทองฟักทองฟักทอง ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมมีคนขโมยฟักทองโอ้ยไม่ได้ขโมยค่ะพ่อจ๋ากินหน้าร้านเลยโอ้ยขโมยไปแล้วไปแล้วฟักทองไปแล้ว จะมาโกหกหนูได้ยังไงหนูไม่เชื่อหรอกว่าหมดแล้วเนี่ยเอามาจนได้นะคะกินด้วยเฮ้ยมาจ่ายตังค์ก่อนอ้าว โอ้โห แล้วทำยังไงขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไปไหนโอ้มาขอกินข้าวคุณย่าค่ะ เนาะ <laughs> งำ งำ
ดีข้าก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ วันนี้นะคะ อากาศออกหนาวๆหน่อยค่ะ ห่มผ้าห่มแสนสวยให้กับลูกนางนะคะ แม่ๆต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านสนับสนุนผ้าห่มให้น้องนาง แม่ๆรับประกันเลยว่าผ้าห่มนี้ไม่คันแน่นอนนะคะ <laughs> ขออภัยในความเชือกมัดตรงสะโพกนะคะ พอดีการิยะผิดเดี๋ยวน้องนิกแก้ให้ใหม่แน่นอนนะคะ แม่ๆวันนี้อากาศเย็นมีลมกลัวลูกจะไม่สบายค่ะห่มผ้าเลยนะคะ ห่มผ้าไปเดินเที่ยวเลยค่ะ น้องจะได้คุ้นชินกับ ใส่ชุดด้วยนะคะ นี่เป็นชุดผ้าห่มค่ะ กันหนาวได้อย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าแดดเนี่ยเปรี้ยงเลย <laughs> แต่อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นค่ะ แดดเป็นแดดหน้าหนาวค่ะแม่ๆผ้าห่มนี่ขนาด8ฟุตนะคะ โอ้ผ้าห่มขนาด8ฟุตค่ะ ก็จิ๊บจิ๊บนะคะสำหรับเด็กน้อย5ขวบค่ะกำลังเหมาะสมกับวัยนะคะ <laughs> แม่ก็แซวเก่งจัง <laughs> ไปหาช้อปปิ้งค่ะย่า ใช่ค่ะ น้องมินนี่ไปช้อปปิ้งแล้วไปค่ะ แต่ถ้าเสื้อผ้าไหนที่คันน้องจะอยู่ไม่นิ่งนะคะแม่ๆแต่ดูได้เลยว่า เนื้อผ้าที่คุณแม่ท่านเลือกมาให้เนี่ยโอ้โหนุ่มจริงนะคะอย่าว่าแต่ลูกชอบเลยแม่ก็ชอบนะคะ <laughs> อะดูอะดูอะดู <laughs> ขาหลัง เอ้ยเนาะนี่นี่นี่สตาร์ทเครื่องพร้อมไปแล้วพ่อจ๋า ไปไปไป <laughs> กลับจากสวนแล้วก็เดินในหมู่บ้านด้วยค่ะ น้องจะได้คุ้นชินทั้ง ทางไปสวนทางในหมู่บ้านนะคะ พาน้องนางทำกิจกรรมตลอดนะคะแม่ๆจะได้ไม่เครียดด้วยค่ะ เจอคนเจอพี่เจอน้องเนาะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบ วันนี้ชุดสวยด้วย <laughs> ชุดผ้าห่ม <laughs> คิคุอโนเนะมาก8ฟุตนี่ใหญ่สุดใหญ่พิเศษในร้านแล้วนะคะแม่ๆแต่ว่าทำไมน้องนางห่มแล้ว รู้สึกว่าพอดีเลย ปกติเด็ก5 ขวบเขาห่มผ้าห่มกี่ฟุตกันคะ ลูกสาวน้องนิกเนี่ยห่มผ้าห่ม8 ฟุตนะคะ <laughs> ธรรมดาของเด็ก5 ขวบใช่ไหมคะแม่แม่ จ้าลูกไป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 อุ้ยทำไมรีบเธอล่ะตาอ้วน รู้ร้านยายนะเนี่ย <laughs> ไปไหนเร็วแท้ จับจับหน่อยจับจับหน่อยเร็วไปแล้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 ว <laughs> ไปเร็วเท่าล่ะ <laughs> ใส่ชุดสวยมามีกระตังไหม มีกระตังไหมเนี่ย เลี้ยวเองอัตโนมัติจ้าไปแล้ว วันนี้พรางตัวมา โอ้มาถึงทำยังไงโอ้โหโอ้กราบกราบกราบเลยโอ้โหดูขาดูขาค่ะแม่แม่อ่ะเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอ่ะเดี๋ยวให้ยายเอากล้วยออกมาให้ค่ะ เอายายจ๋ายายจ๋าโอ้ย โอ้ยดูขา โอ้ค่ะค่ะโอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น แตงโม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 ตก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 โอ้ยหนอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น <laughs> พ่อจ๋าเก็บขึ้นให้พ่อจ๋าเก็บขึ้นให้โอเคโอเควัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน โอ้ยหนอ เดี๋ยวยายขับป้อนให้แตงโมสายน้ำผึ้งด้วยโอ้ยดูขาค่ะ เฮ้ยแสบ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  เดี๋ยวยายเหยียบมาป้อนข้างนอกก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเปื้อนร้านยายเนาะ ในขณะที่ก็เปื้อนอยู่แล้ว <laughs> พ่อจ๋าพาน้องนางออกมาก่อนออกมานอกร้านยายหน่อย อ่ะ ดูท่าขอกินกล้วยคุณยายค่ะแม่แม่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นวัยรุ่นทำไมใจร้อนจัง ใจเย็นเย็น ชุดสวยเลี้ยวเข้ามาเลย รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าสถานที่แห่งนี้เลี้ยวเข้ามายังไงก็ได้กินนะคะ <laughs> ถูกใจจังเลย ทั้งแตงโม ทั้งแตงโมสายน้ำผึ้งทั้งกล้วยไข่ เด็กคนนี้ทำไมได้กินแต่ของอร่อยจังเลย <laughs> ไปหมดหรือยังคะ ขอบคุณค่ายายจ๋าหรือยังโอ้ยหลอกหนูไม่ได้หนูรู้ว่ามีแตงโมอีกลูกหนึ่ง โอ้หนูไม่ยอมหนูไม่อยากไปจ้า โอ้กราบยายจ๋าค่ะ โอ้ผักกินไม่เป็นผักกินไม่เป็น <laughs> ผักต้นหอมกินไม่เป็นลูกป่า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  ใส่ชุดคลุมด้วยค่ะ <laughs> ไปไปไปหนูยังเชื่อนะว่าจ๋าโกหกเปล่ามีอีกลูกใช่ไหมคะนี่ยายจ๋าแถมให้อีกโอ้ยฟักทองฟักทองฟักทอง ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมมีคนขโมยฟักทอง <laughs> โอ้ไม่ได้ขโมยค่ะพ่อจ๋ากินหน้าร้านเลยโอ้ยขโมยไปแล้วไปแล้วฟักทองไปแล้ว <laughs> จะมาโกหกหนูได้ยังไงหนูไม่เชื่อหรอกว่าหมดแล้วเนี่ยเอามาจนได้นะคะ โอ้ยแม่แม่หา <laughs> เอ้ยเนาะมายืนกินหน้าร้านเขาอีกตังยังไม่จ่ายเลย โอ้โหหลักฐานคามืออยู่เลยนะ ทำยังไงกันดีแม่แม่หา โอ้โห อุ้มฟักทองไปกินด้วยเฮ้ยมาจ่ายตังก่อน อ้าว โอ้โห แล้วทำยังไงดี <laughs> ตังก็ยังไม่จ่าย โอ้โห ไปแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> โอ้ยไปลูกไปไปไป <laughs> แม่แม่ค่ะ คือมาที่ร้านเนี่ยน้องนิจาเตรียมกันกับคุณยายไว้แล้วนะคะ ว่าให้เตรียมผลไม้เตรียมอะไรวางไว้ให้น้องนางนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ชำระคุณย่าทั้งหมดเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ เอา <laughs> หายากมีข้าวเหนียวไหมคะ จะขึ้นไปแล้ว <laughs> โอ้ จะจำได้ ทุกอย่างว่าตรงไหนเคยได้กินตรงไหนเคยอันนี้นะคะ เอาขึ้นไปเลยได้นี่ตะอ้วนขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว <laughs> ขึ้น เปิดดีๆเปิดดีๆโอ้ยเนาะมาถึงขึ้นไปเลย คุณย่าให้กินข้าวนะคะ แม่แม่ <laughs> ได้กินข้าว เอ้ยเนาะ อยากกินข้าว <laughs> เดี๋ยวแม่แอบถ่ายก่อน เด็กน้อยนะคะ แม่แม่ โอ้มาขอกินข้าวคุณย่าค่ะ เนาะ <laughs> งาม งาม โอ้ยมาจนได้มาจนได้ โอ้โหแสบเนาะ <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
จ้าสวยก่อนจ้าสวย
กินข้าวกับฟักทองค่ะแม่แม่
จ้าสวยก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ไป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  เอ้ยเนาะ มาถึงก็เลี้ยวเข้าเลยค่ะ เขาจำได้ทุกพื้นที่เลยนะคะ ที่เขาเคยได้กินหรือว่าเคยได้ มีความสุขได้ทำกิจกรรมเขาจะเรียนรู้หมดเลยนะคะ บืนบืนสตาร์ทรถแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห <laughs> ดึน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  <laughs> ป่ะป่ะป่ะกลับบ้านดีกว่า อิ่มแล้วหนีดีกว่า ตังก็ไม่จ่ายเขาด้วย <laughs> กินอิ่มแล้วไปเลยจ้า ปูนปูน โอ้ลมมาตลอดเลยเนาะ
ช่วยบนช่วย
ไป กลับบ้านเราพ่อแสนรออยู่
ขวาละขวาก่อน ขวา
<laughs>
ดู ขวาสูง
วาย <laughs> ไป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  บรรยากาศกำกึ่งฝนจะตกค่ะ แต่ก็ไม่ตกนะคะ ไม่ตกเราก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ ถ้าฝนตกเราก็ไม่ไปนะคะ อ๋อมีใบโพด้วย เออ กินใบโพด้วย โอ้กินต้นโพก่อนค่ะแม่แม่ เออกินเลยลูก เป็นยาของหนูทั้งนั้น หนูก็จะได้กินของอร่อยด้วยนะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ทำไมไปเร็วเท่าล่ะ อ่ะแม่เดินถอยหลังตามไม่ทันละหนูไปก่อนเลยลูกหนูไปก่อนเลย หนูไปก่อนแม่เลย ปูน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  <laughs> ขาหน้าไม่ยกนะแต่ขาหลังยกตลอด <laughs> ไปกันเลย ดึนดึน <laughs> อ่ะดึนดึน <laughs> ไปลูกไป เสาไฟเด้อเสาไฟอุ้ย <laughs> ใครทำไมตดดังจัง <laughs> ทำไมตดดังขนาดนี้ก็ไม่รู้ กินอิ่มแล้วตดเลย ไป <laughs> พ่อจ๋าต้องขยับชุดไปข้างหน้าหน่อยนะเพราะเทหลังมาแรงแล้ว เออ เทหลังมาแรงแล้ว ดึงไปข้างหน้าหน่อย พอดีน้องนั่งเมื่อกี้นะคะ <laughs> เอาไปดึงที่บ้านก็ได้ไป ไปกันเลย พูนพูน ระวังไปไล่น้องแลมโบ้นะ <laughs>
เยอะๆใครอยากกินด้วย
เขากินมาอิ่มแล้วหรือเปล่าโอ้ยังอยากกินอยู่พ่อจ๋าแหมหนูก็หยอกเล่นเฉยๆเนาะ ไปลูกไปไปไป น้องนางขอบคุณค่ะแม่ๆค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะแม่ๆที่เมตตาช่วยดูคลิปหนูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนชุดผ้าห่มสวยๆให้หนูนะคะ น่ารักให้ดูด้วย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ